ราดน้ำ อืม
โอ้
อิหยังลุง
ซ้อมไว้ ศอกสิตีข้างลุง <laughs> นี่ เส้นตำหมี่คือเก่าพี่น้อง ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เขาเจ้าสีดาเจ้า
<laughs>
มาพี่น้องมา
ซดน้ำ
ว่าสิว่าอยู่
เอาสดแล้วจ้ะ
แสดงว่าบ่มีจุดคัดแยก
พนักงานไปเฮ็ดงาน <laughs> แซ่บบ่
บ่เชื่อเบิ่งเรื่อง
แซ่บบ่ส่วนนี้
มัน
อืม
มันบ่
อืมกลาง
เอาบ่ ตอบบ่เบิดเด้อ มาเด้อพี่น้องครับมากินตำซั่วกุ้งสดปลาแซลมอนกันครับพี่น้องปลาโถ
โอ้โห
สวัสดีครับมาพี่น้องครับวันนี้มากินตำซั่วกุ้งสดปลาแซลมอนกันครับเอาแซ่บๆเลยพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หิวคักพี่น้องมาแต่กวางไปแต่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องแซ่บๆกันครับเอาเลยลูก สดน้ำเบิ่งเป็นจังได
บ่สด นี่ แซลมอนจ้าแซลมอน
แซ่บๆ
ต้องเฮ็ดแบบนี้ ราดน้ำ อืม
โอ้
อิหยังลุง
ซ้อมไว้ ศอกสิตีข้างลุง <laughs>
อืม
นี่พี่น้องนี่ได้นี่มา เอ้ยพี่น้อง ผักก้านจ่องลวกพี่น้องครับ แซ่บๆลวกมื้อนี้ไป นี่ เส้นตำหมี่คือเก่าพี่น้อง ซ้อมไว้
ซ้อมไว้ซ้อมไว้
เขาเจ้าสีดาเจ้า
<laughs>
มาพี่น้องมา
อุ้ย มันคำเขา ใส่สิยอมลุง
ครับพี่น้อง
บ่ยอมเด้อจ้า
เด้อครับพี่น้องทั้งไก่ทั้งไก่ครับ
ม่วนอีกละบ่ได้ม่วนโดนแล้วนะลุงเนาะ ค่ะ
ม่วนบ่ได้ เขาก็สาวเสียงขึ้นมาก่อนตัวลูกนี่ลูกเอ้ยคำแพงคำแพง นี่ว้าพี่น้องมึง แซ่บเลยฮะใส่หมูหุ้งเฮิมพี่น้อง แซ่บรส จองลวก
อ๋อ โอ้ยไผกินกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆจ้ะ อืม
แบบขอทานแล้วจ้าเนาะ วังกุ้ง จับหนมมา เส้นน้องไผ่คือเก่าหนองตำมี
อืม มันก็สิหิวคัก
กินเลย ผักบุ้งลวกพี่น้องนี่ ทำยังไงนึงเนาะหิวครับ
หลายหนึ่ง
คุณจะบอกว่า ใครเสื้อจอละลุงจะหิว
อุ้ย แซลมอนจ้านี่ มันก็เส้นนำ
เอาตอนหนาๆยาวๆหรอก
อืม
ห่าวสวนยอดพี่น้องห่าวเลย มากมักสิจะเป็นยังไง มักต่ำแห้ง เสียงลูกเลยพี่น้องเด้อขอหลุดขอไปน้ำครับ เสียงลูกแม่
ดีกันบ่ กินผักลวก ไม่กินผักบุ้งลวกโดนละ อืม กุ้งตัวใหญ่
คือหักเนี่ย ขอท้าว่าแบบ
อืม
กินมันขึ้นมากแซ่บเลย ตำหงเนาะ กินขึ้นมันแสบตัว
กินได้ทุกเวลา เช้าเที่ยงแลงยามค่ำ
ความนอน
กัน <laughs> ว่ามันอยาก อ่ะให้แบบ
ไม่เปรี้ยว ตัวใหญ่ดีเลยพี่น้อง เพื่อนใดมาจะใส่ตัวใหญ่แท้ โดนเทือได้บัวขาวสิมี
อืม
หมดเรื่องพี่น้องครับ มากินน้ำกันครับ พักนี่ก็แซ่บ
ส่วนน้ำ
ว่าสิว่าอยู่
เอาเถอะแล้วจ้ะ
ให้มันลงถือช่องเด้อ แสดงว่าบ่มีจุดคัดแยก
พนักงานไปเฮ็ดงาน
ทำไมครับ เกิดสั้นหนาสิได้เป็นผู้หญิงหมดนะกินตำมักตำแบบนี้ สิได้เกิดบ่บ่ล่ะ
บ่เกี่ยว อืม ส่วนใดมันนี่ลุง
ห้อง มันส่วนนี้
บ่ แซ่บบ่
บ่เรือบ่เรือ
แซ่บบ่ส่วนนี้
มัน
อืม
มันบ่
อืมก้าง
เอาบ่ ตอบบ่เบิดเดียว
อืมลุงเฮ็ดเสียงคัก
กลางไว้ลูกเอาออกบ่เหรอ กุ้งเนื้อหวานแห้ง ก็ฉลาดเนาะ
Cheers.
เอากุ้งมาไว้ทั้งเบียร์ไปทั้งมันไปทั้งคน
มา Cheers. Cheers.
ร้านเช้าพี่น้อง
อือหือ อืม เขาเจ้าดูดแซลมอนจั่งใดตรงข้างบ่หัว
ใช่ไหม
จะดูดเนี่ยไหลน้ำข้าง โอ้ พี่แซลมอน
มันจะกุ้งมาหรอก บ่
นี่บ่
สองเงา ลุย
อืมอิ่มอ่ะ
ไปสมันเบิ้ลว่าอิ่มพี่น้อง
อะไรลุง ลุงบ่อิ่ม
ครับ ไปกินอะไรเหมือนอ่ะรถไปไหนอ่ะ
อืม
แซ่บกับหลานสาวพี่น้อง มาตะมุกมาลงละ พายิงจ่าไปซื้อกางเกง
คือหล่อนหากินผักอยู่ผู้เดียว
ยาระบายเนาะ ลงมากินแต่หน่อยทำยากลง ลุงเฮงมักหย่องทำไม่หนุนมึง
เขาบ่เพื่อนอ่ะ
เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้เอาแซ่บๆ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ตำซั่วปลาแซลมอนกุ้งสด มาฝากพี่ฝากน้อง ให้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ผมกับน้องจ๋านำเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ